สวัสดีครับทุกท่าน ค่ำคืนนี้ขอเชิญทุกท่านมาพักผ่อนจิตใจ ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ และมารับฟังเรื่องเล่าจากพุทธกาล เรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้จิตใจของเราสงบลง และได้รับข้อคิดอันล้ำค่าก่อนจะหลับตาลงในค่ำคืนนี้ครับ คืนนี้เราจะมาฟังเรื่องราวจากสมุททชาดกครับ ชาดกที่สอนเราถึงคุณค่าของการไม่ประมาท ว่าการประมาทนั้นร้ายกาจเพียงใด และการมีสติอยู่เสมอจะช่วยให้เราพ้นภัยได้อย่างไร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชมพูทวีป ในดินแดนที่พระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้น มีพระราชาผู้ปกครองแคว้นกาสี พระนามว่า พระเจ้าพรหมทัต ทรงมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าเจ้าชายโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งภายภาคหน้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในยุคนั้น การเดินทางข้ามมหาสมุทรนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และอันตรายมาก มีแต่บรรดาพ่อค้าผู้ร่ำรวยและกล้าหาญเท่านั้น ที่จะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อนำสินค้าอันล้ำค่าจากแดนไกล มาค้าขายเพื่อสร้างกำไรมหาศาล วันหนึ่ง มีกลุ่มพ่อค้าใหญ่กลุ่มหนึ่ง พวกเขาเตรียมตัวที่จะเดินทางข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เพื่อไปยังเกาะแก้วมณี แหล่งรวมของอัญมณีล้ำค่า หัวหน้ากองคาราวานพ่อค้านั้น เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการเดินเรือ เขาเตรียมเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่แข็งแรง พร้อมเสบียงอาหารและน้ำดื่มอย่างครบครัน และได้ว่าจ้างลูกเรือผู้มากประสบการณ์มาร่วมเดินทางด้วย ก่อนจะออกเดินทาง หัวหน้าพ่อค้าได้ย้ำเตือนลูกเรือและเหล่าพ่อค้าทุกคนว่า การเดินทางครั้งนี้ยาวนานและอันตรายยิ่งนัก ทุกคนจงระมัดระวังอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด เก็บเสบียงให้ดี อย่าให้เสียหายและดูแลเรือให้พร้อมอยู่เสมอ ทุกคนรับคำสั่งและเตรียมพร้อมออกเดินทางด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม เรือสำเภาแล่นออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ท้องฟ้าแจ่มใส คลื่นลมสงบ การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆ ความราบรื่นนี้เองกลับนำมาซึ่งความประมาท ลูกเรือบางคนเริ่มเห็นว่าการเดินทางดูจะง่ายดายกว่าที่คิดไว้มาก พวกเขาเริ่มผ่อนคลายความระมัดระวัง บางคนก็นำเอาเสบียงอาหารที่ควรจะเก็บไว้กินนานๆ ออกมากินเล่นอย่างฟุ่มเฟือย บางคนก็เริ่มดื่มสุราจนมึนเมา ไม่ได้สนใจดูเรืออย่างที่เคยเป็น หัวหน้าพ่อค้าผู้รอบคอบเห็นดังนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ เขาพยายามเตือนลูกเรือให้กลับมามีสติ และระมัดระวัง แต่ด้วยความที่การเดินทางนั้นยังคงราบรื่นอยู่ คำเตือนของเขาก็ไม่ได้รับการใส่ใจอย่างที่ควร วันหนึ่ง ขณะที่เรือสำเภากำลังแล่นอยู่กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง ท้องฟ้าที่เคยสดใส กลับเริ่มมืดครึ้มอย่างรวดเร็ว ลมกรรโชกแรง พายุโหมกระหน่ำ คลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่เรืออย่างบ้าคลั่ง ลูกเรือและพ่อค้าทุกคนต่างตกใจกลัว วิ่งวุ่นกันไปหมด ไม่มีใครคาดคิดพายุจะมาเร็วและรุนแรงเช่นนี้ เรือสำเภาถูกพายุซัดโหมอย่างหนัก เสาเรือหัก ใบเรือขาด สะเก็ดไม้แตกหักกระจายไปทั่ว เสบียงอาหารที่เคยมีอยู่มากมาย บัดนี้กลับเสียหายแทบทั้งหมด เพราะไม่ได้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี น้ำดื่มก็ปนเปื้อนน้ำทะเลไปเสียมาก และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ พายุดันพัดพาเรือไปชนเข้ากับหินโสโครกอย่างแรง ทำให้เรือแตกรั่ว ทุกคนต่างสิ้นหวัง มองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ไม่มีทางออก พ่อค้าและลูกเรือที่ประมาทต่างโทษตัวเอง ที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของหัวหน้า แต่หัวหน้าพ่อค้าผู้ไม่เคยประมาท เขายังคงมีสติอยู่เสมอ เขาไม่ได้ตื่นตระหนกไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พยายามประเมินสถานการณ์และคิดหาทางรอดต่อไป แม้เพียงเรือจะพัง เสบียงจะเสียหาย แต่เขาก็ยังพอมีเสบียงบางส่วนที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี น้ำดื่มก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง เพราะเขามีความระมัดระวังอยู่เสมอ เขาพยายามปะผุเรือ ซ่อมเรือเท่าที่จะทำได้ และพยายามนำเรือที่เสียหายไปให้ถึงฝั่งที่อยู่ใกล้ที่สุด แม้จะทุลักทุเล แต่ด้วยความภาคเพียร ความไม่ประมาทของเขาในตอนแรก ทำให้พวกเขายังพอมีโอกาสรอดต่อไป ในที่สุด หลังจากการต่อสู้กับพายุและมหาสมุทรอันดุร้าย พวกเขาก็สามารถนำเรือที่เสียหายเข้าเทียบท่าที่เกาะแห่งหนึ่งได้อย่างหวุดหวิด ทุกคนต่างอ่อนแรงและหมดหวัง แต่ก็รู้สึกโล่งใจอย่างที่รอดชีวิตมาได้ เหตุการณ์ครั้งนี้สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับทุกคนที่รอดชีวิต ว่าความประมาทนั้นเป็นภัยอย่างยิ่ง มันสามารถนำพาความหายนะมาให้เราได้ในเวลาที่เราไม่คาดคิด ในทางกลับกัน การไม่ประมาทหรือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ การเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน การรู้จักบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่ด้วยความรอบคอบ จะเป็นเกราะป้องกันและช่วยให้เราสามารถพ้นวิกฤตต่างๆในชีวิตไปได้ เรื่องราวจากสมุททชาดก สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าชีวิตของเราจะราบรื่นแค่ไหน เราก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ รอบคอบ วางแผน และเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เพราะภัยร้ายอาจจะมาเยือนในเวลาที่เราเผลอไผลขอให้ทุกท่านจงนำข้อคิดนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี และตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่แจ่มใส มีพลัง พร้อมที่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในวันพรุ่งนี้ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ